สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามช่างชาติเนาะตอนนี้ช่างชาติก็ควรจะได้เวลา <coughs> ทำความสะอาดเจ้ายันม่าเนาะ อืม TF ร้อยยี่ ดี ไอ เนาะเออจอดนานแล้วช่างชาติไม่มีเวลาแล้วไม่สบายด้วยเนาะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวทำการล้างทำความสะอาดเนาะ อืมเนี่ยอะไรอยู่นี่ ทิ้งไว้จนสนิมขึ้นแล้วเนาะเนี่ย ช่างชาติจะให้ดู เห็นไหม สนิมขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้าสู่ โครงสร้างเนาะจะได้ติดฟังเสียง อืมก็ไม่มีอะไรช่วงเวลาที่ ห่างหายไปนี่ก็ทำสีตอนนี้แดดไม่มีด้วยเนี่ยทำสีทีไรไม่มีแดดไม่มีแดดจริงนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ก็ทำสีเอ่อเจ้าดุมดีด นะ ดุมหลัง นะ นะก็ทำไปเรื่อยเจ้าของบอกไม่รีบพี่ทำไปเรื่อยนะแสงแดดก็ไม่มี นะแต่เสร็จแล้วนี่ทิ้งไว้สามวันแล้วนะน่าจะได้แห้งแล้วแหละเนาะ อืม ก็ <coughs> เนี่ย อันนี้ดุมหลังนี่ดุมสเตอร์ อืม เนี่ยนี่ดุมสเตอร์เนาะมันแค่ก็ทำการทำสี เหลือก็ตัวถังอะแหละ ตัวถังก็คือโค้งอะนะยังไม่ทำเลยเนี่ยเดี๋ยว พาไปดู อืมเดี๋ยวว่าให้รอให้แดดออกก่อนเดี๋ยวต้องชาติรอแดดออกก่อนเนี่ยเห็นไหม อืม เนี่ย โค้งแล้วก็ถังน้ำมัน เนาะถังน้ำมันก็ผุ เดี๋ยวต้องชาติก็ทำการเชื่อมโป๊ะขัดทำสีเนาะอันนี้ใจเย็นไม่รีบเจ้าของเขาว่าปีหนึ่งก็ได้พี่บอกเออไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยอืม ถ้าว่างก่อนก็เสร็จก่อนแหละเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปรีวิวก่อนตอนนี้เดี๋ยวจะทำการรื้อท่อนะ อืมเนี่ย เนี่ยท่อ <coughs> ก็ท่อสูบน้ำอะเนาะเนี่ย คาดว่าลูกปืนแตกเจ้าของบอกน่าจะลูกปืนแตกเนาะ อืมแล้วก็นี่ อ่า อีบากนะ ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการถึงขั้นนี้แล้วเนาะไปเรื่อยนี่เจ้าของก็บอกสองปีก็ได้พี่บอกไม่เป็นไรบอกเนาะ อืมนี่เทน่านะ เจ้าเทน่าถ้าใครติดตามเรื่อยๆก็ <coughs> จะได้เห็นนะเนี่ย อืม นี่เทน่านะช่างชาติก็ ทำยึดเบรก นะ เนี่ยหูจากบนมาอยู่ล่างนะ อ่าใส่ดัมเบรกนะ แล้วก็ขาเบรกเอาไว้บนมือลิงนะเอาไว้ข้างบนนะแล้วก็เดินสาย อืมไม่ไม่เดินช้าเราเดินสายมา นี่อย่างเงี้ยเดินเขาเรียกเดินสายเบรกนะเอออย่างเงี้ยนะลักษณะจะเป็นอย่างงี้ นะ อ่า อันนี้ทำการออกแต้มไปแล้ว <coughs> ยังต้องเก็บงานอืม เนี่ย เนี่ยโครงสร้างนะตีถังขึ้นมาถังหลอกนะไม่ถังจริงนะถังหลอกนะเออนี่ ตามงบตามงบนะอืม เบาะก็จะปิดเปิดได้ตามปกติไม่มีอะไร นี่เป็นเทน่านะแค่สร้างโครงสร้างขึ้นมานะรองรับเบาะ อืม ก็ ติดตามดูเนาะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ อืมเนี่ย ก็เดี๋ยวช่างชาติก็ทำการประกอบเครื่องรถไถนานะเพราะว่าได้เวลาแล้วเพราะตอนนี้ เจ้าออโต้ก็เสร็จแล้วปั๊มลมปั๊มเบรกนะ ก็ติดตามดู มาเดี๋ยวตอนนี้ช่างชาติจะมาทำการ เคาะสนิมออกเนาะสนิมหนามากเลยตอนนี้หนามากต้องเคาะนะใช้ค้อนเคาะเบาๆนะ อ่าหลังจากเคาะแล้วเราก็ปัดพอปัดแล้วทำความสะอาดด้วยกระดาษทรายนะเราก็ใส่ปะเก็น ทากาวเนาะแล้วก็ประกอบเนาะเนี่ย งานบางสิ่งบางอย่างถ้าเรา รื้อขนาดนี้แล้วเราต้องไม่เปลี่ยนให้เขานะถ้ามันมีปัญหามันการรั่วเนาะเราก็ต้องเสียเวลาต้องดูแลให้ลูกค้าไงนะ มันก็ต้องเสียเวลาถอดอีกเยอะนะสมควรจะไปทำคันอื่นนะต้องมาถอดคันเก่านะอืมเดี๋ยวช่างชาติก็ <coughs> เสร็จนี้ก็จะตีปอกนะ ก็ตีปอกออกอืมเนี่ยเดี๋ยวก็ตีปอกออกแล้วก็ทำความสะอาดขัดนะปอกก็ทิ้งเลยเป็นรอยนะปอกเป็นรอยเยอะช่างชาติก็จะตีออก เพราะว่าจะไม่ใช้ตัวดูดนะก็คือมันก็ไม่ได้แน่นถึงจะต้อง ซื้อตัวดูดมาดูดนะอืม ก็บางตัวนี่ก็แน่นนะแต่ก็ออกนะแต่เวลาตอกเราก็ตอกให้มันเอ่อสมดุลนะ บนบ้างล่างบ้างนะแล้วก็ข้างบ้างนะ แล้วก็ตอกเน้นๆหนักๆนะอย่าเคาะบล็อกบล็อกบล็อกไม่ออกนะต้องตอกแบบ ให้แน่นๆนะนะ เอาให้เดียวเบี่ยงให้เต็มที่เลยนะอัดเข้าไปสักสามสี่ทีเดี๋ยวมันก็ออกนะเนี่ยสลับไปสลับมาอย่างนี้นะอ่าอย่างเงี้ยสลับซ้ายสลับขวาอืมแล้วก็ อัดให้เต็มที่นะออกละตอนนี้ออกแล้วนะ เนี่ยถ้าออกเขาก็ขยับตัวออกเรื่อยๆช้าๆนะไม่ต้องรีบนะ อืม หลังจากออกแล้วเดี๋ยวก็เราก็เอา น้ำแฟบ เนาะใส่กา อัดเข้าไปนะ เนี่ยตอนนี้ก็เอานี้ปัดเนี่ยหลังจากเราเคาะทุบเศษสนิมออกแล้วก็ปัดซะนะเนี่ยปัดอย่างเงี้ยค่อยๆปัดปัดปัดไปเรื่อยดูที่มันออกไหมถ้าไม่ออกก็กระดาษทราย ลงนะถ้ากระดาษทรายลงมันจะช้าก็ใช้อ่าใช้ลูกหมูเลยเจียนะ ใส่ใบกระดาษทรายอ่ะนะเขาจะมี ที่ขัดกระดาษทรายขายนะอืม อย่าไปใส่ใบหินเจียหรือใบปัดไม่ได้นะเดี๋ยวเสียทรงนะคือเสียสมดุลอ่ะมันไม่ได้เสมอหน้าไม่เรียบนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับข้างหน้าด้วยหินชนมีดนะถ้าใครติดตามคลิปช่างชาติคลิปเก่าๆอ่ะจะเห็นว่าเออการปรับหน้าเป็นยังไงเนาะปรับหน้าใส่หน้าแหละนะอืม แล้วก็ช่างชาติก็จะล้างทำความสะอาดทุกเฟืองก่อนเนาะเฟืองสมดุลนะเฟืองสมดุลฝาข้างนะเดี๋ยวก็ ค่อยๆทยอยทำไปก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะไม่สบายด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการล้างตัวนี้ดูนะเนี่ย ล้างเก็บงานไว้เดี๋ยวว่า ก็จะได้ประกอบเนาะเดี๋ยวช่างชาติจะประกอบข้อเหวี่ยงก่อนเนาะก็มีอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่างชาติเพื่อมีกำลังใจเนาะทำคลิปขอบคุณครับพี่น้อง